ดาวพฤหัสบดีย้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ ถือเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ให้คุณกับดวงชะตากับคนทั้ง สิบสอง ราศี โดยในทางโหราศาสตร์มีคำกรกล่าวไว้เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ท้ายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงปัญญาการศึกษาการแพทย์ งานวิชาการ ศาสนา ผู้หลักผู้ใหญ่ กฎหมาย ศีลธรรม คุณงามความดี ความถูกต้อง ดังนั้นหากดาวพฤหัสบดีในดวงเดิมของใครอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะส่งผลให้คุณได้รับความสุขประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงในเรื่องนั้นๆ เปรียบคล้ายกับการที่มีเทวดาคอยคุ้มครอง และเมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ให้คุณกับดวงชะตาย้ายเข้าไปอยู่ในราศีใด ก็จะให้คุณกับดวงชะตาคนคนนั้นในทุกๆเรื่อง อีกทั้งมีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าดาวดวงอื่นจะไม่ให้คุณกับดวงชะตา แต่หากเจ้าชะตาใดมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ และทำให้คุณรอดพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี โดยปกติแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรในแต่ละราศีหนึ่งราศีใช้เวลาหนึ่งปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะย้ายจากตำแหน่งราศีเมษเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภในครั้งนี้ ถือเป็นตำแหน่งด้านการเงินของโลก และตำแหน่งด้านการเงินของประเทศไทยด้วย และได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าตำแหน่งจุลจักร และยังอยู่ในตำแหน่งเดียวกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งภัยอาเพศ นวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นในภาพรวมของโลกและของประเทศไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตามความหมายของดาวพฤหัสบดี แต่ก็จะมีความแปรปรวนหรือเกิดการเกิดนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการเงิน ให้ได้เห็นตามความหมายของดาวมฤตยูเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ผลของการย้ายของดาวพฤหัสบดีในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีอิทธิพลต่อคนทั้ง สิบสอง ราศี มีดังนี้ ดาวพฤหัสบดีย้าย ทำนายดวงชะตาชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสบดีถือเป็นดาวประจำตัวและดาวตัวแทนในเรื่องของครอบครัว ทรัพย์สิน บ้านรถยนต์ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของคนลัคนาราศีธนู ก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายในครั้งนี้ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ให้คุณกับดวงชะตาทำให้ชีวิตของคนลัคนาราศีธนูในช่วงที่ผ่านมาได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ตัวอย่างเช่นการได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ได้รับลูกหลานมาเลี้ยง หรือเริ่มต้นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ส่วนในเรื่องการทำงาน ชาวลัคนาราศีธนูก็มักได้ทำงานกับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า และได้รับการสนับสนุนจากทีมงานลูกน้องบริวารเป็นอย่างดี หรือบางคนก็ได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านเทคโนโลยี งานออนไลน์ หรือได้รู้จักนวัตกรรมใหม่ๆในแวดวงการทำงาน ส่วนหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เมื่อดาวพฤหัสบดีย้าย ดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภ ซึ่งเป็นตำแหน่งอริ หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูความขัดแย้ง ทำให้คนลัคนาราศีธนูต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ อีกทั้งต้องระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพ การเกิดความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ในด้านการเรียน นักเรียนนักศึกษามีโอกาสพบปัญหาอุปสรรคในด้านการเรียน ได้เรียนในวิชาที่ยาก ทำความเข้าใจได้ยาก คนที่กำลังหาที่เรียนจะมีอุปสรรคในขั้นตอนกระบวนการสมัคร แต่ส่งผลดีสำหรับคนลัคนาราศีธนูที่อยู่ระหว่างการสอบชิงทุนสอบแข่งขัน เพราะคุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถและความพยายามของตัวเองอย่างเต็มที่ในการไขว่คว้าหาความสำเร็จ ในด้านการงาน คนลัคนาราศีธนูมีโอกาสเกิดความขัดแย้ง มีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน อาจถูกผู้ใหญ่หรือเจ้านายเพ่งเล็ง หากทำผิดพลาดในเรื่องงานเพียงเล็กน้อยก็มักถูกขยายให้เป็นเรื่องใหญ่โต เกิดอุปสรรคศัตรูในที่ทำงานมาก เสนองานไปก็ไม่ได้รับการตอบกลับ ผู้ใหญ่ไม่เห็นคุณค่า หรือผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนอยู่ อยู่ในฐานะที่ไม่สามารถให้การสนับสนุนได้เหมือนเดิม คนทำงานประจำมีโอกาสถูกโยกย้ายไปทำงานที่ไม่ชอบ หรือไปรับผิดชอบงานหนัก งานมีปัญหาที่ต้องแก้ไขตลอดเวลา ทำให้คนลัคนาราศีธนูต้องใช้ความสามารถและความพยายามอย่างมากในการต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหา ส่วนคนลัคนาราศีธนูที่ทำธุรกิจหรือประกอบอาชีพอิสระ การงานของคุณมักเจออุปสรรค เช่น เกิดศัตรูคู่แข่งขันในวงการเพิ่มขึ้น หรือถูกรังแกจากผู้มีอิทธิพล เกิดปัญหาในด้านสภาพคล่องทางการเงิน ลูกหนี้ขาดการชำระหนี้หรือหมุนเงินไปชำระหนี้ไม่ทัน มีโอกาสถูกฟ้องร้องเป็นคดีความ ไกล่เกลี่ยคดีได้ยาก ชีวิตของคุณต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามาให้แก้ไขเพิ่มขึ้น แต่ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งอริกลับส่งผลดีในเรื่องของการที่ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการประมูล ประกวดราคา การแย่งชิงงานโครงการหรือลูกค้า เพราะเมื่อคุณได้งานมาแล้ว คนลัคนาราศีธนูจะมีการใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตัวเองในการทำงาน จนได้รับผลงานเป็นที่น่าพึงพอใจ ในด้านการเงิน ตัวคุณเองมักเจอสถานการณ์ที่หมุนเงินไม่ทัน มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ทั้งรายจ่ายส่วนตัวที่เพิ่มขึ้น หรือการไปรับภาระทางการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว ที่มีเกณฑ์ไปสร้างหนี้แล้วทำให้คนลัคนาราศีธนูต้องไปตามชำระหนี้สินแทน อีกทั้งคุณควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจการใช้เงินแบบขาดสติ การไปกู้เงินที่มีดอกเบี้ยสูง หรือถูกญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวยืมเงินแบบปฏิเสธไม่ได้ ชีวิตของคนลัคนาราศีธนูต้องต่อสู้แข่งขันเพื่อขวนขวายหาเงินมารองรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น หรือไม่เช่นนั้นคุณก็จะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถยนต์ ตัวอย่างเช่นการเกิดอุบัติเหตุต้องเสียเงินซ่อมรถหรือบ้าน เพราะประกันไม่คุ้มครองหรือคุ้มครองแต่ไม่พอกับค่าซ่อม หรือบ้านที่อยู่อาศัยถึงคราวซ่อมแซม ทำให้ต้องเสียเงินไปกับการซ่อมบ้าน หรือบางคนกำลังผ่อนบ้านหมด กลับมีเหตุต้องกลับไปกู้เงินเพิ่ม ต้องผ่อนเพิ่ม ชีวิตพลิกผัน จากไม่มีหนี้ก็กลายเป็นคนที่มีหนี้สิน ในส่วนดวงชะตาเรื่องของความรัก ด้วยปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามามาก ทำให้คนลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังเรื่องของความหงุดหงิดใจ ระวังการใช้อารมณ์จนทำให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว หรือความสัมพันธ์กับคนรักมีปัญหาตามไปด้วย ส่วนคนโสดในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งอริไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะคบใคร ควรให้ความสำคัญกับด้านอื่นของชีวิตจะดีกว่า ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งอริยังส่งผลทำให้คนภายในครอบครัวของคุณมีความขัดแย้ง ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน สุ่มเสี่ยงที่คนในบ้านจะทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือคุณอาจถูกผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว คนภายในบ้านจับผิด หรือบังคับให้คุณทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ทำให้คุณไม่อยากอยู่บ้าน ในด้านสุขภาพต้องระวังเกณฑ์เจ็บป่วยหรือปัญหาสุขภาพที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิต ผู้ใหญ่ภายในบ้านมีเกณฑ์ล้มป่วย ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง แนะนำว่าควรพิจารณาทำประกันสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยง นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีที่ย้ายในครั้งนี้ยังย้ายไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งภัยอาเพศและความเปลี่ยนแปลง ทำให้ชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอุปสรรคศัตรูที่เข้ามาท้าทายในกรอบใหญ่ของชีวิตคุณอยู่ ดังนั้นจึงแนะนำว่าคนลัคนาราศีธนูควรทำบุญใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดี นั่นคือวัด โรงพยาบาล การศึกษา ผู้สูงอายุ และหาโอกาสไปไหว้พระปางสมาธิซึ่งเป็นปางประจำวันพฤหัสบดี และมีโอกาสก็ขอให้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเพื่อช่วยให้มีสติตั้งรับกับอุปสรรคปัญหาที่มีเข้ามามากขึ้น